วันนี้เมนูอะไรแนะนำซิ
วันนี้ได้ขนมจีนน้ำยาค่ะ
ชิมยัง
ยังไม่ชิม
ชิมสิ ชิมแล้วบอกว่าอร่อยไหมบอกทุกคน
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก วันนี้ได้เมนูขนมจีนนะครับ
อย่างไว้อย่างขอเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ไว้อย่างก่อนนะไม่ได้ยิน
วันนี้แม่ครัววันเหรอ แม่ครัววันนะครับ
คอยมาจะตอนเจ้าคุณ คอยให้เขาแจกคอยนั่น
ทุกคนนะครับนี่ขนมจีน
เดี๋ยว กลุ่มใหญ่พร้อมเนี่ย
ใครลงอ่ะ
กลุ่มใหญ่
ใครลง
ไม่ใช่บาทปล่อยรูปเด้อ มึงส่งให้เขาใช่ไหม
ไม่ได้ส่ง
มึงเป็นคนถ่าย
ไม่ได้ส่งไปดูแชทที่บาร์ได้ไม่มีไม่ได้ส่งให้ใครเลยนอกจาก
สวัสดีค่ะวันนี้กินข้าวปุ้นนะคะแบบเป็นตาแซ่บมากเลยนะคะทุกคน
น่ากินมากเลย
อ๋อ
จะมาตูมัวด้วย ไม่เคยส่งอะไรส่งแค่ลง
อ๋อเสี่ยว
แค่
เสี่ยวอะไรเนี่ย
ขนมจีนพอกันไหม
ส่งอะไรยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยส่งอย่าง
ไหนดูไปกินข้าว
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
นี่บรรยากาศช่วงพักเที่ยงจ้า ไอ้โบ๊ทเบสกินไม่กินน้ำยากินแต่ไก่เหรอ
กินอันเดียวครับ กินจุกเดียวครับ
อ๋อไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกินไม่ชอบกินน้ำเหรอ
ใช่ครับน้ำหนักลดสองโลแล้วครับบอส
ฮะ
น้ำหนักลดสองโลแล้วครับ
อ๋อดู เนี่ยครับ บรรยากาศการกินข้าว ของน้องๆมาหยิบขนมจีนไอ้ปอมาหยิบขนมจีนก่อนก็ได้ ใส่ขนมจีนไว้ก่อน
ว่าต้องซื้อคืนผมนะครับมันร่วงนะ
เหมือนผอมลงเลยอ่ะ
โอ้ผอมมากเลยครับ
<laughs> พี่ซันไม่กินขนมจีนเหรอ อ๋อกินข้าว
ทำพริกป่นอยู่
<laughs> ถือจานเป็นตะจะหล่นแถแป้งเอ้ย
การนับเส้น
กินหน่อยแท้ ไอโก้กินข้าวเหรอโก้
สวัสดีครับ
บรรยากาศช่วงเที่ยงจ้า